สบายดีทุกคน สบายดีบรรยากาศยามสวยๆแบบนี้เนาะ อยู่ที่เมืองเฟือง อยู่ที่วัดสินไซยะรามเนาะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่วัดที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะที่ผู้คนชาวพุทธให้ความศรัทธาและก็เดินทางที่จะมาอ่ากราบไหว้สักการะบูชาในสถานที่แห่งนี้เนาะ นี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศส่วนทางด้านในเลยทุกคน เดี๋ยวจะไล่เลี้ยงเนาะภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนำกัน แล้วออกไปหาส่วนทางด้านนอกเนาะว่าทางเขาเข้ามาสิเข้าทางใดเพราะว่าตอนนี้จะไล่เลียงตั้งแต่ส่วนทางด้านในออกไปหาส่วนทางด้านนอกเนาะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้ชมภาพความสวยงามของวัดดังกล่าวนี่เนาะเต็มอิ่มก็เลยแบบเริ่มต้นตั้งแต่ส่วนทางด้านในนี่ออกไปเลยเนาะนี่เขาเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดของเพิ่นเนาะก็คือจะเห็นเป็นลักษณะมีรูปปั้นหลากหลาย มีรูปปั้นที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นจากเฉพาะกับแม่นที่เราเห็นกันนี้ก็จะแม่นเป็นลักษณะที่เป็นรูปปั้นอ่าพญานาคนี่เนาะพญานาคตัวใหญ่เลยเนาะอ่าสมชื่อเนาะวัดเพิ่นนี่เอิ้นว่าวัดสินไสยารามก็คือจะเห็นเป็นรูปลักษณะรูปปั้นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องราววรรณคดีต่างๆเนาะจะเป็นสัตว์ที่เป็นอ่าเอิ้นว่าเป็นตัวสิงบ่เนาะตัวสิงแต่ว่าทางจะมีงามีงาเป็นช้างเหมือนกันเหมือนสองสัตว์ผสมระหว่างตัวสิงกับตัวช้างเนาะเป็นประมาณนี้นี่เนาะอันนี้แมนอยู่ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์เด้อทุกคนอยู่บ้านโนนหินแห่เนาะวัดสินไซยะรามนั่นเองแนมลงไปด้านลุ่มก็จะเห็นแบบนี้เลย วัดดังกล่าวนี้อ้อมรอบกาไปด้วยภูเขาเนาะภูเขาทั้งสองทิศทางเลยทางส่วนนี้ก็จะเป็นภูถ้าว่าเขาแนมมาแต่เส้นทางของเมืองเฟืองเขาก็จะเห็นเลยแหละเนาะเห็นอ่าที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดไปเลย ปัจจุบันนี้เนาะก็คือเมื่อวานนี้เองวันที่สิบสี่ก็กงคือมื้อวันที่สิบสี่ค่ำเนาะก็แม่นเพิ่นได้มีการเฮ็ดสมโภชผ่านอยู่ส่วนทางด้านหน้ามื้อนี้แม่นวันที่สิบห้า
มงคลที่ ยี่สิบสาม
เป็นไรวะ
การมีความอ้อมน้อมถ่อมตน
กูเอาไปเป็นคมๆแต่ละมื้อก็ได้
คำคมประจำวัน
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไอ้สันติเราอ่านซอกอ่านอ่านซากแบตอยู่ลุมพู้นเห็นเราย่างขึ้นมา
เราอยู่ไส
เราอยู่ลุมพู้น
เราอยู่ฮ้านพู้นเนาะ
บ่บ่เราอยู่อันกุฏิบ่เห็นทางย่างไปกุฏิ
เราชาร์จแบตโทรศัพท์
เอ้ยเราซอกซากแบตโทรศัพท์เราไปไป
สบายดี
มือกล้องมือกล้องจำเป็นทานแจ็คนะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนนอนไล่เลียงเบิ่งภาพบรรยากาศภายด้านในนี่ออกไปหาสวนทางด้านนอกเนาะเป็นแนวใดอ๋ออากาศก็มันบ่สมกับที่แบบว่าตกแน่นะเมื่อวานนี้ฝนตกมามื้อนี้พัดฟ้าแดดโอ้คักเลย
มันมืดบาดนี้
อืม
ไม่ได้โดนเลย
สวยงามมากทุกคน อ่าสถานที่อย่างนี้ก็คือเราจะเห็นอยู่หลายๆอ่า Facebook เนาะบ่ว่าโซเชียลต่างๆเนาะที่อ่าผู้ที่เพิ่นเดินทางมาแล้วเพิ่นก็ได้ถ่ายลงมื้อนี้เป็นเทื่อทำอิฐเลยเนาะที่บ่าวเขียวได้เดินทางมาสถานที่ดังกล่าวนี่เพราะว่ามาตั้งแคมป์เนาะอยู่อ่าสวนของอ้ายวันนาแล้วก็พอดีเป็นทางขากลับก็เลยมาแวะก็เลยมาชมความสวยงามของสถานที่ดังกล่าวนี่โอ้ก็
ส่วนเราก็อย่าลืมมาแวะ
งามเนาะ
นมัสการ
อืม
โดยการปักธูปบูชาอยู่ต้นโพอยู่ด้านนั้น
ต้นโพ
ให้มหาดอกธูปที่ห้องว่าเป็นการบูชาบูชาพระเจ้าหาเด้อและผู้ใดอยากหดน้ำก็ขอให้เอาน้ำอยู่ด้านฐานนั้นหดลงเพื่อขอพรให้ตนเอง เพราะว่าการหดต้นโพนี่ บูชาพร
โอเคเองก็บ่สร้างจะบรรยายภาพบรรยากาศให้ทุกคนเห็นเนาะ เรื่องอ่าก็หากก็เคยเห็นอ่าหากก็เคยเคยเห็นเนาะแต่ว่าหากก็เคยเดินทางมาสัมผัสด้วยตัวของเราเองก็คือสถานที่ดังกล่าวแต่ก่อนก็เห็นแต่อยู่ในโลกโซเชียลเนาะแต่ว่ามาเห็นด้วยตัวท่านเองมันก็
จาก นั้นจุดที่สามก็จะเป็นลานบารมีอยู่ด้านนี้
สวยงามอีหลี
มีไกลมีไกล
โดยเฉพาะลานบารมีหรือว่าลานสมหวังนี่เขาจะได้ขอพรที่เกี่ยวกันกับบุคคลใดที่อยากสมหวังในสิ่งที่ตนเองปรารถนามาดลเป็นต้นว่าบางคนแต่งงานแล้วบ่มีลูกอยากได้ลูก
อัน ดี บนยางไปเมื่อกี้นะ เสือหรือแมว
อยากให้สมหวังก็ให้ขอพรอยู่ร้านสมหวังหรือว่าบางคนใหญ่แล้ว
ตัวสีส้ม
ค่อยว่าเสือ
มีแฟนอยากได้เมียอยากได้ผัวก็มาขอพรอยู่จุดนี้
นี่เนาะจุดนี้
หรือว่าอยากได้รถอยากได้หยังก็ต้องมาบ่สมหวังให้ขอพรอยู่จุดนี้โดยเฉพาะให้จุดธูปผู้หนึ่งสิบหกดอกธูปในการบูชาบูชาขอพรเพื่อว่าเป็นการขอพรจากชั้นฟ้าการขอพรแนะนำการจุดธูปใต้เทียนถ้าหากบรรลุมันติดแล้วบ่ให้
น้องมาติ๊กติ๊ก
เป่าเด้อเนาะให้เอามือหรือว่าเขาแกงให้มันดับเพราะว่าการเอาปาก
เดือนมาอีกทีมันเลย
อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นจะเป็นรูปอ่า
เป่านี่ นิด
การแกะสลักด้วยผึ้งเนาะทุกคน
จังว่าปากเขามีหมูกิน
เทียนผึ้งเนาะเทียนเหลือง
การบูชาบูชาเป็นบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้ของหอม จากนั้นเด้อผู้ใดที่มักมีมารเบียดเป็นต้นว่ามักมีคนมาผิดมาเถียง
ไป ย่างออกเลยเนาะวันนี้ยาวไปเลยทางทางไหนสวยงามเนาะสวยงามสวยงามผู้คนประกาศหลั่งไหลมาติกๆเนาะก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งเนาะที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นวัดที่ชาวเมืองเฟือง ที่อ่าเดินทางมานี่แล้วก็บ่มีแต่เฉพาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็มีหลายแขวงแล้วก็เดินทางมาจากจุดอื่นก็มีอีกเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างออกอ้อมรอบภายด้านในนี่ก็จะเห็นเป็นตามสายภูสันเขาต่างๆเลยเนาะทางด้านข้างเองในอ่าในวัดนี่โอ้ยเมื่อย <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะหากว่ามีการบรรยายที่แบบติดๆขัดขัดขัดของๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเมื่อยแน่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าย่างมาไกลอีหลีเนาะเพราะว่าทางเข้าก็บ่ใกล้ๆเลยย่างมาฮอดจุดด้านในพี่เพราะว่าอยากเก็บภาพบรรยากาศอ่าความสวยงามทางด้านในนี่เนาะให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนแล้วก็จึงไปฮู้เนาะว่าทางเข้าเข้ามาทางใดเนาะจะเป็นการไล่ออกนะไล่ออกก็ไล่ออกจากส่วนทางด้านหลังมาเบิ่งจุดที่สวยงามแบบนี้ให้เนาะให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนมาชมกันเนาะยิ่งใหญ่อีหลีเนาะภายในนี่แต่ก็มีเนื้อที่หลายเฮกตาร์เติบเลยเนาะเบิ่งจากเนื้อที่ของดินของวัดเพิ่นแล้วพู้นทางด้านไกลแม่นติดกับภูเขาเขาภูหินเนาะผาหินโดยตอนย่างมาข้อมือเราหันแม่นเราอั่นอ่าย่างไปกุฏิทางด้านหน้าพุ่นเราสิซอกซากแบต
แบบแบบ
ไปทุกคนย่างไปทางด้านนอก
ไม่ใช่กับตาดอกไม้นะดีๆนะ
<laughs>
สวย
บรรยากาศแบบนี้แบบก็คิดว่าเพิ่นน่าจะแม่นมีทุกมื้อนะล่ะก็บ่เฉพาะตั้งแต่มื้อที่เพิ่นมีบุญดอกเนาะคนมาหลายเด้อทุกคนสังเกตไว้ไหมมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเป็นคณะก็มีมีมาหลายอีหลีและบวกกับมื้อวานนี้เพิ่นก็มีการสมโภชพระเนาะแต่ว่ามื้อปกติก็น่าจะหลายแบบนี้คือกันถ้าว่าบ่แม่นอันมื้อบุญของเพิ่นก็ได้
ถวายบูชาคุณพระรัตนตรัย ผ้าที่สองถวายบูชาพระเจ้าใหญ่ปัจเจกพุทธสักยะมหามุนี ผ้าที่สามถวายบูชา
มีทั้ง แม่ชีแม่ขาวเนาะแล้วก็มีทั้งครูบาอาจารย์เนาะอยู่ในวัดนี้
เจ้าปู่ใหญ่ แสงสุริยโรจน์นวโกฏจักรวาล
สวยงาม
ผ้าที่สี่ถวายบูชาเจ้าปู่สาสังฤาษีผ้าที่ห้า
อืม ตอนนี้เพิ่นมีการถวายกลอง
ถวายบูชาเจ้าในครั้งนี้ทั้งกายทางวาจาทางจิตใจ
ไปบัดนี้ก็จะพาทุกคนเนาะย่างออกไป เบิ่งทางเข้ามาของวัด
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
สวยเพราะว่าก็ย่างออกมาไกลเติบเลยเนาะ
ทางนึกได้
จากจุดนี้ไปก็ได้
นึกบ่ได้ขอขอเข้ามา
เมื่อวานนี้เนาะก็คือจุดนี้เนี่ยเพิ่นเพิ่นมีการสมโภชพระจุดนี้เนาะมีการสมโภชพระ
ลาโทษต่อท่านทั้งหลายจงยกโทษอโหสิ
อ่า ເຮັດບຸນເນາະ ເພາະວ່າເມື່ອວານນີ້ກໍ ສິบสี่ຄ່ຳ ມື້ນີ້ກໍພໍດີ ສິบห้า จังซี่เนาะ ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນສິນທີ ສິบห้า ພໍດີ ບັນຍາກາດພາຍໂດຍລວມຂອງວັດນີ້ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ກໍເປັນວັດທີ່ໃຫຍ່ຂວາງກວ້າງພໍສົມຄວນເນາະ ຫຼືວ່າທ່ານໃດເນາະຈະມາທ່ຽວຊົມ ອ່າ ຄວາມສວຍງາມຂອງວັดກໍສາມາດເດີນທາງມາໄດ້ເດີ້ ຢູ່ທີ່ເມືອງເຟືອງເນາະ ເຮົາເຂົ້າມາຕົວເມືອງແລ້ວກໍຂີ່ຊື້ມາເລີຍ ຂີ່ກາຍມາເລີຍເນາະ ກໍຈະເຫັນຢູ່ຕິດກັບກັບ ອ່າ ແຄມທາງແລ້ວເນາະ ຝັ່ງທາງກ້ຳຊ້າຍມືເນາະ ເອົາขามาเนี่ยทุกคน ບັນຍາກາດກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເລີຍ ອ່ານจะย่างออกเนาะ ย่างเบิ่งออกแล้วย่างไปไล่ๆเลี้ยงไป เออ ค่อยค่อยหาก็เคยเห็นเนาะ เป็นวัดนึงที่แบบว่า แปลกเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วก็หาก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะที่เดินทางมาเมืองเฟือง เมืองเฟืองหันเดินทางมาก็หลายเทื่อแล้วเนาะ แต่ว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยวัดสินไซยารามนี่เนาะ ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะที่มานี่ ก็เห็นได้ว่า โอ้ เดินวัดเพิ่นก็กว้างขวาง แล้วก็มีความสวยงามหลายเนาะ หลายจุดหลายสถานที่หลายบ่อง อันนี้ก็จะเพิ่นก็เฮ็ดเป็น
กายวจิ
ขัว ข้ามเนาะมาหาจุดนี้
วาธรรมเมกุ
แล้วก็ไปหาพุ่นเนาะ ส่วนทางด้านนั้นที่เพิ่นกำลัง
มะ
อ่า ก่อสร้างอยู่
ธัมโมปฏิคันหาตุอาจายันตังกมังสังวริตุวะ
สำหรับอยู่เมืองเฟืองนี่บรรยากาศเนาะ ก็คืออากาศเนาะ ก็จะแม่นจะบ่สู้อยู่วังเวียงเนาะ วังเวียงอากาศก็จะเย็นกว่า แต่อยู่วัง อ่า เมืองเฟืองนี่อากาศก็จะร้อนขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็
มะยัญญังสังโฆ
ยังมีบรรยากาศที่ว่าความเย็นอยู่
ปฏิ
เพราะว่าติดกันกับภูเขาเนาะ
หันตุ อาจายันตังการันตะเรสังวริตุงวสังเก
ที่กับต้นไม้ ต่างๆก็คือดังที่เห็นคนเห็นนี่ อ่ะ ส่วนทางด้านหลังของวัดเพิ่นก็จะแม่นติดกับภูเขาประมาณนี้
อุกาส วันทังสัมพังอปาราทังขมาทเม
เนี่ยภาพโดยรวม ถ้าว่าเพิ่นสร้างสำเร็จนี่ก็คือจะแม่นมีความสวยงามหลายเนาะ
พันเต มะยังก
ส่วนทางด้านฐานจุดนี้
ตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปัง
วัดสินไซยารามเนาะ
สา
อยู่ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
มินาก ตังปุญญัง
เมืองเฟืองนี่ถ้าว่าแล้วแล้วสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็แม่นมีหลายสถานที่ได้เนาะ
คา ตา ปังสา ธุ
อ่า แล้วก็มีแต่สถานที่ที่แบบว่างามๆทั้งนั้นเลย
สา ธุ สา ธุอนุโมทามิวันทามิพันเต
ทางออก อ่าทางที่เฮาย่างเข้ามาเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบนี้ให้เฮา
กา ยกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมัง
เลย ก็คือจะเป็น
อาโหส
ทางที่เพิ่นได้นำเอาก้อนดินจีเนาะมา
ิกา
อ่าเรียงเรียงเรียงเป็น
กัมมังวจีกัมมัง
ทางบอกย่างเข้ามาเลย
สัพพะปะปังกัมมัง
มาปัจจุบันนี้เนาะมันก็สะดวกสบายแล้วเนาะที่เฮาจะเดินทางมาเมืองเฟืองนี่
โห สิ วจีกัมมังมโนกัมมัง
เพราะว่าเส้นทางออกจากทางด่วน อ่า ทางด่วนเวียงจันทน์
อาโห
วังเวียงนี่แม่นจะ
สิ กา
เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเนาะต่างจากเก่าหลายเพราะว่าแต่เก่าหั้นละแม่นยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะแต่อ่ามันจะยุ่งยากนะแต่ว่าปัจจุบันนี่เส้นทางดังกล่าวนี่แม่นสร้างแล้วแล้วแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็บางจุดอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีการปรับปรุงและบูรณะใหม่เนาะทางเข้ามาเมืองเฟืองนี่จนฮอดตัวเมืองพี่แหละทุกคนหินเนาะอย่าหินใส่ตามสันหินตามก้อนหินก็จะมีพระองค์พระพุทธรูปหลายองค์ตามทางนับตั้งแต่ทางเข้ามาเข้ามาเลยนะจุดชุดทางด้านในจุดชุดบริหารที่เป็นรูปปั้นใหญ่ๆของอ่าองค์ปู่พญานาคสำหรับคนลาวเขาก็ความเชื่อเนาะเกี่ยวกับพญานาคนี่ก็แม่นเป็นของคู่กันอยู่แล้วนี่เนาะทางออกทางโซนนี้เป็นประตูโค้งก็เขียนใส่ใหญ่เลยเพิ่นก็ยังจะสร้างอีกอยู่เด้นี่ยังจะสร้างเติมอีกก็คือเพิ่นจะสร้างส่วนทางด้านหน้าที่เราเข้ามานี่ก็จะแม่นเป็นเบิ่งทรงแล้วก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่ารูปปั้นพญานาคอยู่เนาะนี่นะทุกคนส่วนของนั้นจะมีหนองน้ำเอาไว้เนาะย่างออกมาก็เห็นเลยเนาะเป็นสายภูผาสายภูเขาเนาะเดี๋ยวของเมืองเฟืองนี่จุดนี้เนาะเพิ่นก็จะเป็นจุดบริการเปลี่ยนสิ่งสำหรับผู้ใดที่นุ่งโส่งเข้ามาก็บ่สามารถนะเข้าไปในวัดได้เพิ่นให้นุ่งสิ้นเนาะสำหรับผู้หญิงอันนี้ก็คือจะเป็นอันนั้นอยู่แล้วเนาะเป็นการกำหนดข้ออยู่แล้วก็คือให้นุ่งสิ้นเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะถ้าเราขี่เข้ามาเมืองเฟืองก็มาตามสายทางเลยเขากลายตัวเมืองมาก็จะเห็นเป็นทางแบบนี้เลยมีสันเขาทั้งสองฝั่งทางแล้วก็มีร้านอาหารทางฝั่งกันนั่นแล้วก็เป็นบ่อนจอดรถเนาะเราก็จะเห็นว่าเป็นกำแพงเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เนาะเขียนว่าวัดสินไซยารามก็คือเราเข้ามาเลยเดี๋ยวเอานี้ทิ่มก่อนเนาะเนี่ยทิ่มก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งคลิปวิดีโอเนาะที่นำเสนอให้ทุกคนได้รู้นะได้เห็นนำกันนั่นแหละได้พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่วัดสินไซยารามเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์หรือว่าอยู่บ้านโนนหินแห่เนาะ บรรยากาศดีเนาะเมืองเฟืองนี่ก็เลย ภูเขา พูดเนาะจุดที่อัน เขาว่าตั้งแคมป์อยู่จุดจุดนั้นเนาะอันนี้ไก่มาแล้วยังมีคลิปวิดีโอตั้งแคมป์อยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวฝากทุกคนที่ตามตืมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาเที่ยววัดสินไซไชยารามก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เนาะนี่ก็คือบรรยากาศอ้อมรอบภายด้านนอก นี่ ขอบใจนะบรรดาทานเนาะเข้ามาครับชมและติดตามขอขอบใจทุกกำลังใจขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์เอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปตืม ยังจะพาทุกคนเที่ยวอยู่เมืองเฟืองนี้อีกจักเล็กจักน้อยเนาะเพราะว่าใช้เวลาอยู่สองมื้อเนาะในการเดินทางมาเที่ยวครั้งนี้สำหรับวิดีโอนี้